สวัสดีครับ ผมศิระจาก ZIRABROKER นะครับผมจะมาแนะนำอาชีพจับเสือมือเปล่า สร้างรายได้จาก10 บาทนะครับจนถึงหลักล้านนะครับผม แล้วก็นะครับผมตรงนี้จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับในช่วงยุคใหม่โควิดนะครับจะมาแนะนำว่าคืออาชีพอะไรนั่นเองนะครับก็คือ 1 คืออาชีพนายหน้านั่นเองนะครับผมเป็นนายหน้านะครับผมเป็นอาชีพที่ เราไม่ต้องใช้เงินลงทุนแม้แต่บาทเดียวแต่เราใช้วินัยในการทำงานนะครับความรู้สะสมนะครับผมประสบการณ์ต่างๆนะครับในการทำงานนะครับสร้างเงินนะครับสร้างรายได้นะครับ โดยนายหน้านี่มีหลากหลายนะครับอย่างยกตัวอย่างอย่างที่ผมดูแลหลักๆที่ผมถนัดที่สุดนะครับก็คือนายหน้าอสังหาริมทรัพย์นะครับ แนะนำทำสัญญาติดต่อประสานงานเรียนรู้นะครับผมบริการให้ลูกค้านะครับจาก0 บาทนะครับไม่ต้องใช้เงินลงทุนนะครับตอนนี้ก็สามารถนะครับขายอสังหาได้นะครับราคาหลักล้านนะครับโดยที่เราไม่ต้องไปลงทุนทำอะไรนะครับแต่เรามีความขยันนะครับการ take care การ service ในการบริการนะครับการวางแผนในการทำงานที่ดีนะครับจนได้ประสบความสำเร็จในเรื่องของการขายนั่นเองนะครับผมอันนี้คือหนึ่งนายหน้าอสังหานะครับแล้วก็จะมีนายหน้าเกี่ยวกับสินเชื่อธนาคารนะครับอันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับไปสมัครตัวแทนของแบงค์นะครับเป็นนายหน้าให้กับแบงค์เกี่ยวกับขายสินเชื่อต่างๆและก็ประกันด้วยก็มีนะครับอย่างเช่นบริษัทประกันต่างๆก็จะมีนายหน้าของประกันก็สร้างรายได้นะครับผมโดยที่ไม่ต้องใช้เงินลงทุนนะครับผมตอนนี้นะครับผมก็ อยู่เป็นตัวแทนของประกันด้วยนะครับแล้วก็ดูแลนะครับตัวนี้ของทาง SCB Protect นะครับตอนนี้ผมก็ไม่ต้องใช้เงินสักบาทนะครับในการติดต่อประสานงานกับลูกค้าดูแลลูกค้าเรามีการบริการนะครับผมที่ดีนะครับลูกค้าตกลงทำกับเราในเรื่องของแบนเนอร์นะครับเราไม่ต้องไปสร้างเองเรามีแบนเนอร์นะครับที่ดีที่ในการดูแล support เรานะครับแล้วก็ แบรนด์ในการทำเกี่ยวกับพวกสินค้าต่างๆอย่างเช่นเรานำสินค้าจากทางโลกออนไลน์นะครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารหรือเสริมความงามนะครับเอามาขายในโลกออนไลน์อันนี้ก็เปรียบเสมือนนายหน้านะครับแค่ติดต่อปุ๊บแล้วก็ประสานงานดีลกับ TikTok Lazada นะครับพวกนี้ไปได้นะครับผม ตอนนี้ก็ไม่ต้องใช้เงินลงทุนนะครับผมก็เลยอยากเพื่อนๆคนไหนไม่มีประสบการณ์แต่อยากได้รายได้เสริมมีความขยันใช้เวลานะครับในการเรียนรู้งานสักเล็กน้อยนะครับวันละสักหน่อยหนึ่งนะครับสลับเวลานะครับมาเรียนรู้กับเรานะครับผมยินดีสอนนะครับแล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยฟรีทุกอย่างนะครับแถมยังมีแนะนำผลิตภัณฑ์หรือเปิดร้านค้าแฟรนไชส์ให้ด้วยนะครับผมแต่ว่าไม่ใช่เป็นร้านเป็นร้านค้าแฟรนไชส์ในเรื่องของแบรนด์เนมนะครับจัดส่งไปให้นะครับแล้วก็ สามารถสร้างทำงานจากที่บ้านได้นะครับในยุคโควิดนะครับเราทำงานออนไลน์แบบ 100% นะครับแล้วก็มีบริษัทที่น่าเชื่อถือจ่ายคอมมิชชั่นที่ชัดเจนและมั่นใจผมสกรีนงานให้หมดและมีที่ไหนบ้างลองติดตามมาแล้วกันนะครับแล้วก็ใครสนใจก็สมัครกับผมได้เลยนะครับทักมาได้เลยนะครับผมวันนี้ขอตัวก่อนนะครับบ๊ายบาย